สวัสดีวัยรุ่น เป็นยังไงกันบ้างสังคมออนไลน์ <laughs> ฮ่าฮ่า ใครได้ลองใช้ Discord คุยกับเพื่อนๆแล้วบ้าง ไหนลองมาเล่าให้ฟังดีว่าเป็นยังไง พอจะคลายความเหงาความเซ็งตอนเรียนอยู่บ้านกันได้ไหม ก็นะ เรียนออนไลน์อ่ะมันไม่ได้เจอเพื่อนตัวเป็นๆนะครับ เราก็ต้องสร้างสังคมผ่านแอปพวกนี้แหละ ช่วยๆกันเรียนเนาะ อยู่คนเดียวมันเครียดนะครับ มันก็เคว้งคว้าง เวลาเรารู้สึกหลงทางอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆก็มีเพื่อนๆ Discord แล้ววะ คุยกันง่ายหน่อย เนาะ เอ้า ประเด็นวันนี้มันไม่ใช่เรื่องสังคมออนไลน์อะไรอย่างนี้หรอกนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องความอยาก จารอู๋เริ่มเข้าใกล้ไลฟ์โค้ชขึ้นทุกที <laughs> เรื่องที่จะเล่าเนี่ย ผมก็ไม่ได้เอามาจากหนังสือเล่มไหนนะครับ แล้วก็ไม่ผมไม่ค่อยอ่านหนังสือแล้วเนาะ ผมก็สังเกตแล้วก็คิดเอาเอง ฟังแล้วก็คิดดูนะ อย่าเชื่อผมมากจนเกินไปนะครับ คือเวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ย หรือคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันเกิดจากอะไร อย่างแรก ก็ความต้องการพื้นฐานนี่แหละใช่ปะ เราหิวเราก็กินข้าว เราง่วงเราก็นอนนะ ใช่ปะวะ <laughs> ความต้องการพื้นฐานเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่มันก็มาจากร่างกายเรานี่แหละ ร่างกายเรามันเรียกร้องให้ดำรงอยู่อ่ะ เราก็ต้องทำไปตามความเรียกร้องของร่างกายนั่นแหละใช่ปะ ถ้าเราไม่ทำอ่ะ เราอาจจะเป็นอันตรายต่อการดำรงชีวิตได้ใช่ไหมล่ะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เรามักจะทำเกินกว่าที่ร่างกายต้องการใช่ไหม <laughs> อย่างที่สองเนี่ยก็น่าจะเป็นหน้าที่ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบที่เรามีใช่ไหมต่ออะไรบางอย่างอย่างเงี้ย ต่อตำแหน่งที่เรามีต่อการงานที่เรามีต่อความสัมพันธ์ที่เราได้รับนะครับ ถ้าเราเป็นนักศึกษาเงี้ย หน้าที่ของเราก็คือการเรียนใช่ไหม ถ้าเป็นครูเป็นอาจารย์เงี้ยก็จะมีหน้าที่สอนหนังสือใช่ปะล่ะ เออ แต่เอาจริงนะ ตอนเนี้ยผมมาเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มอกรุงเทพละ ผมก็เพิ่งรู้ว่าภาระงานหน้าที่ของอาจารย์เนี่ย มันมีมากกว่าสอนเยอะเลย <laughs> บ่นเฉยๆนะครับ คือถ้าเรามีหน้าที่นะครับ เรามีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างเนาะ เราก็ต้องทำตามนั้นไปเนาะ เพื่อให้เรื่องราวมันเป็นไปอย่างที่คาดหวังไว้ใช่ไหม แต่ถ้ามีใครไม่ทำตามหน้าที่เนี่ย มันก็จะมีผู้เสียหายทันที ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือผู้อื่นใช่ปะครับ ถ้าเกิดว่านักศึกษาไม่ไปเรียนเนี่ย ไม่ส่งงานเนี่ย ก็ไม่ได้รับคะแนนในส่วนนั้นไปใช่ไหม ถึงเวลาเกรดออกมาก็มีสิทธิ์ที่จะตกได้ เราก็เสียเวลา เสียตังค์เปล่าๆ คนจ่ายค่าเทอมให้เราก็เสียใจใช่ไหม ถ้าผมเป็นอาจารย์อย่างเงี้ย แล้วผมไม่ไปสอนเงี้ย หรือสอนชุยๆเลยเนี่ย ผมอาจจะถูกประณามถูกไล่ออกจากการประกอบอาชีพอาจารย์ก็ได้ใช่ไหม นักเรียนก็ไม่ได้เรียนนะครับ พอมันมีใครสักคนหนึ่งบกพร่องต่อหน้าที่เนี่ย มันก็จะเสียหายลามปามไปหมดนะ อ๋อ แต่พอฟังฟังดูแล้วเนี่ย ทั้งความต้องการพื้นฐานและหน้าที่ที่เป็นบ่อกเกิดของการกระทำของเราเนี่ยนะ มันดูน่าเบื่อน่าเบื่อใช่ป่ะ ไม่มีชีวิตชีวาเลย ไม่มีความตื่นเต้นเลย แล้วก็ไม่ได้รับรู้ถึงความสร้างสรรค์ใดๆ มันเหมือนกับว่าเราก็ตอบสนองไปกับร่างกายเรา หรือว่าเราก็ทำไปในสิ่งที่เราต้องทำอะไรอย่างนั้นเองอะ แล้วอะไรล่ะ อะไรที่มันส่งผลต่อความสนุก หรือการสร้างสรรค์อะไรมันๆในชีวิตเนี่ย สำหรับผมนะครับ ผมได้คำตอบว่าสิ่งนั้นคือความอยาก ความอยาก อยากที่จะทำ อยากที่จะไปถึงเป้าหมาย อยากโน่น อยากนี่ ผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ทำให้เรากระทำแตกต่างออกไปจากเดิม คือถ้าเราทำแค่เพียงพอต่อความต้องการพื้นฐานของร่างกายเงี้ย เราก็กินข้าวน้อยๆ กินผักกินอะไรที่เป็นประโยชน์ก็ได้ใช่ปะ ให้หายหิวก็พอใช่ไหมล่ะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปกินเนื้อย่างวากิวกับเกลือหิมาลายันอะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะ ที่เรากินของอร่อยๆเหล่านี้ก็เพราะว่าเราอยากใช่ไหมล่ะครับ เราอยากที่จะได้รสอร่อยของเนื้อย่าง เราอยากจะลิ้มรสพิเศษ เราก็สรรหาสิ่งใหม่มากกว่าเดิม ไปตามหาร้านเด็ดต้องนั่งรถไปไกลๆไปกินร้านลับร้านอร่อยอะไรก็ว่าไปใช่ไหม มันทำให้เรามีชีวิตชีวานะครับ เราก็สนุกกับการรับประทานอาหารมากขึ้นใช่ไหม เหมือนกันนะครับกับหน้าที่ ถ้าเราทำตามหน้าที่ไปอย่างนั้นเนี่ย มันโคตรน่าเบื่อเลยนะ พวกเองลองดูดิว่า ถ้าเราเรียนไปตามหน้าที่อ่ะ โอ้โห แค่พูดประโยคนี้ยังดูน่าเบื่อเลยใช่ปะ ภาพในหัวผมนี่ลอยมาเลยนะ นั่งฟังเลคเชอร์ อาจารย์ก็พูดเรื่องวิชาการล้วนๆ รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง ผมเล่าเองผมยังจะหลับเลยนะเนี่ย <laughs> แต่มันแตกต่างกันนะครับ เวลาเราไปเรียนในสิ่งที่เราอยากจะเรียนเนี่ย การกระทำของเรามันแตกต่างกันลิบลับเลย เราเคยเห็นพวกที่เขาจัดเวิร์กช็อป จัดดอกไม้ ปั้นดินเผาวาดรูปอะไรอย่างนี้ไหม ไปเรียนวันเดียวเนี่ย สองสามพันเลยนะ คนที่ไปเรียนเนี่ยเขาก็มีความอยากไปก่อนหน้านี้ใช่ไหม เขาตั้งใจจะไปเรียนนะครับ เขาก็สนุกกับสิ่งที่เขาได้เรียนอะไรแบบนี้ หรือบางทีเนี่ยความอยากมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเรียนโดยตรงก็ได้ เราอาจจะแค่อยากไปเจอคนอื่นๆเฉยๆ ไปเจอคนนู้นคนนี้อะไรแบบนี้นะครับ เราก็อาจจะไม่ได้อยากจะเรียนมากใช่ไหม แต่เราอยากทำความรู้จักของคนที่ไปเรียนอะไรแบบนี้นะครับ ความอยากเนี่ย มันส่งผลต่อการกระทำของเราโดยตรงนะ อันนี้ผมคิดว่านะ ถ้าเราทำอะไรด้วยความอยากเนี่ย เราเต็มใจที่จะทำมันนะ มันไม่ได้รู้สึกเบื่อนะครับ มันไม่รู้สึกเสียเวลานะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าความอยากมันเกิดมาจากอะไรกันแน่ แรงบันดาลใจเหรอ ความทะเยอทะยาน ปัญหาที่เคยรุมเร้าเราหรือเปล่า หรือความลำบากที่เราเคยผ่านมา อะไรก็แล้วแต่เนี่ย อย่างเช่นตอนที่ผมเรียนถาปัตย์เนี่ยนะ ผมแค่อยากเท่เท่านั้นเองนะครับ เอาจริงๆเลย ไม่มีเหตุผลอื่นๆเลย ผมรู้สึกว่ามันเฟี้ยวดี แค่ชื่อคณะมันก็ดูมีอะไรแล้วล่ะ ไหนพวกเองลองพิมพ์บอกดีว่าทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้ ไหนลองเล่าความอยากให้ผมฟังหน่อย แต่เอาจริงๆก็นะทุกคน ก็มีอยู่แล้วแหละความอยากเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอยากทำไม่อยากทำอยากกินอยากเล่นเกมอยากไปเที่ยวอยากนู่นอยากนี่รวมถึงไม่อยากนู่นไม่อยากนี่ด้วยเนาะเต็มไปหมดเลยใช่ไหม ถ้าทางพุทธนะครับ เขาจะหมายถึงกิเลสใช่ปะนอเป็นไงมาทางพุทธด้วยขนาดพระพุทธเจ้าเนี่ยยังอยากหาความสุขที่แท้จริงเลยใช่ปะอยากบรรลุ ก็ต้องบรรลุก่อนถึงจะลบความอยากทั้งหมดลงไปได้ซึ่ง ผมคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับผมขอแค่ควบคุมความอยากได้ก็พอนะ <laughs> แล้วก็พวกนักวิทยาศาสตร์หรือว่าศิลปินดังๆเนี่ย คนพวกนี้ก็ต้องมีความอยากสูงมากเลยใช่ปะที่เขาจะต้องยอมทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อสร้างสรรค์อะไรบางอย่างออกมาให้มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ย ปิกัสโซเขาคงต้องอยากเขียนรูปมากๆอ่ะ โทมัสเอดิสันเนี่ยเขาคงอยากจะให้โลกสว่างไสวในความมืดสุดๆอ่ะ ใช่แหละ ใช่แหละมั้งนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้อ่านประวัติของคนพวกนี้ละเอียดนะครับผมคิดว่าน่าจะใช่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีความอยากเนี่ย เขาคงไม่ฝ่าฟันทู่ซีทำอะไรที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจนออกมาสำเร็จใช่ปะ เออผมว่านี่แหละคือพลังแห่งความอยากนะครับ ก็อย่างที่รู้กันแหละนะว่าความอยากมันมีหลายรูปแบบความอยากที่นำพาเราไปถึงจุดหมายหรือความอยากที่แบบเบี้ยบ้ายรายทางอะไรแบบเนี้ยอยากนอนอยากเล่นอยากอะไรที่มันสั้นๆมามาไปไป ไอ้ความอยากเล็กๆพวกเนี้ย มันชอบมาขัดขวางความอยากใหญ่ๆของเราเสมอใช่ไหม เราก็ คงประสบพบเจอกันอยู่แล้วแหละเนาะน่าจะบ่อยสุดด้วยเจอทุกวันมาในรูปแบบของความอยากตรงๆบ้างแหละ หรือบางทีมันจะมาในรูปแบบของความไม่อยากบ้าง วุ่นวายไปหมดใช่ไหมพอมาฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับว่าความอยากเล็กๆเหล่านี้เป็นความอยากที่ไม่ดี แต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับไม่ได้คิดอย่างนั้นซะทีเดียวเนาะมันคือความเพลิดเพลินของเราอะนะมันคือความสุขเล็กๆน้อยๆของเราพอเราตักตวงความสุขเล็กๆน้อยๆพวกนี้แล้วเนี่ยเราจะได้ เก็บพลังที่เหลือเราไปจัดหนักกับความอยากใหญ่ๆอีกทีหนึ่ง อ๋อเป็นไง งงไหมแต่ก็อย่าเพลินเกินไปละกันจนไม่ได้ทำความอยากจริงๆของเราอะนะ <laughs> พอพูดถึงความอยากเล็กๆไปแล้วเนี่ยเราลองมาดูเราลองมาพูดถึงความอยากใหญ่ๆกันบ้าง ไอ้ความอยากใหญ่ๆที่ว่านี่แหละจะเป็นตัวขับเคลื่อนความคิดของเราหรือจะเรียกความอยากใหญ่ๆนี้ว่าเป้าหมายก็ได้หรือบางคนเรียกว่าความฝันนะพอเห็นภาพไหม หลายๆคนจะชอบพูดถึงคำนี้บ่อยๆใช่ไหมพวกแบบดูในสื่อดูในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับผมเนี่ยคำเหล่านี้มันค่อนข้างคลุมเครือนะครับ มันฟังแล้วรู้สึกไกลๆเข้าถึงยากๆเงี้ยผมเลยเปลี่ยนเป็นคำว่าความอยากใหญ่ๆ เราพอเห็นภาพความอยากใหญ่ๆกับความอยากเล็กๆแล้วใช่ไหมครับ ความอยากเล็กๆเนี่ยผมก็จะหมายถึงพวกอยากเล่นอยากกินอยากเที่ยวอยากลองของใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ เป็นความอยากที่ตอบสนองความเพลิดเพลินของเราใช่ไหม ส่วนความอยากใหญ่ๆเนี่ยผมก็หมายถึงเป้าหมายของเราความฝันของเราสิ่งที่เราอยากจะไปถึงนะครับ แล้วไอ้ความอยากใหญ่ๆที่ว่าเนี่ยเกือบทุกครั้งเลยแหละมันไม่สามารถทำได้ในทันทีใช่ไหม มันไม่เหมือนกับความอยากเล็กๆนะครับที่มันทำได้เลยอะไรเงี้ย ความอยากใหญ่ๆเนี่ยมันต้องทำสิ่งอื่นๆก่อนที่จะไปถึงความอยากอันใหญ่ๆนั้นได้อย่างเช่นว่า ผมอยากจะไปเที่ยวรอบโลกเนี้ยผมไปเลยได้ไหม ถ้าผมตอนตอนนี้ผมก็ไม่ได้เนาะผมไม่มีตังค์นะครับ <laughs> แล้วผมก็ไม่ได้อยากไปเที่ยวรอบโลกแบบไปวัดกันอีกทีข้างหน้าไปหารายได้ระหว่างทางเงี้ยไม่ไหวเนาะ เพราะงั้นถ้าผมอยากไปเที่ยวรอบโลกแบบสบายๆในทางของผมนะผมก็ต้องเก็บเงินใช่ไหมวางแผนการใช้จ่ายการเดินทางหาข้อมูลในที่ที่จะไป เคลียร์หน้าที่การงาน กับครอบครัวให้เรียบร้อยอะไรแบบนี้ผมถึงจะไปเที่ยวได้อย่างสบายใจนะครับ ลองมาดูอีกความอยากหนึ่งที่ผมคิดว่าฮอตฮิตมากนะในหมู่วัยรุ่นถาปัตย์เนี่ย นั่นก็คืออยากเป็นนักออกแบบที่โคตรเก่งสุดคูลฮ่า มีใครมีความอยากแบบนี้บ้างไหมยกมือขึ้นเลย <laughs> ก็เหมือนกับการเที่ยวรอบโลกนะครับเราไม่สามารถเป็นนักออกแบบที่โคตรเก่งได้ทันทีเลยใช่ปะแล้วก็ต้องฝึกฝนตัวเองนะฝึกเขียนแบบฝึกสเก็ตฝึกคิด ฝึกสะท้อนความคิดของเราออกมาเป็นผลงานใช่ไหม เราก็จะถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์งานเราเราต้องกลับไปคิดใหม่โดนล้มแบบอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องเจียระไนการออกแบบของเราไปเรื่อยๆนะครับให้แม่นยำแล้วก็เฉียบคมมากขึ้น ในเดือนสองเดือนเนี่ยผมไม่ คิดว่าเด็กใหม่ๆจะเป็นนักออกแบบที่เก่งได้เลยนะผมคิดว่าไม่น่าได้ล่ะ แต่ถ้าอีกห้าปีเนี่ย มันก็ไม่แน่ถูกปะ เออ เพราะฉะนั้นความอยากใหญ่ๆของเราเนี่ยมันจะตามมาด้วยความอยากระหว่างทางเสมอ ในหลายๆครั้งนะครับความอยากใหญ่ๆของเราเนี่ยมันไม่สามารถใช้ความรู้ด้านเดียวให้ไปถึงได้ด้วยนะเราก็ต้องรู้หลายๆด้านนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับความอยากใหญ่ๆของเราใช่ไหม เราค่อยๆเข้าใกล้เป้าหมายของเราความฝันของเราทีละน้อย ทำมันอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกเดือนเนี่ยเราก็เข้าใกล้ความอยากใหญ่ๆของเราไปเรื่อยๆเอาจริงนะ ไอ้ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยความอยากเป็นนักออกแบบที่โคตรเก่งเนี่ย จริงๆมันก็เป็นความอยากที่ไม่มีปลายทางหรอกนะครับ เรามันไม่มีจุดจบอะ เราจะบอกตัวเองได้ไงว่าเราเก่งหรือยังอะมันก็ค่อนข้างยากเนาะหรือว่าเราก็ต้องมีความกากันในระดับหนึ่งอะถึงเราจะบอกได้ว่ากูเก่งแล้วแต่พอ เราบอกว่าเราเก่งแล้วเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆใช่ปะ เราก็ต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆอยู่ดีนะครับใครจะมาหยุดยั้งความเก่งของเราได้ใช่ปะล่ะเออเราลองดูนักออกแบบหรือศิลปินจิตรกรดังๆดิเขา ไม่หยุดพัฒนาหรอกนะครับ เขาทำงานตลอดเนาะไม่ว่าจะอายุมากแค่ไหน ราวกับว่าเขาอยากที่จะทำมัน แล้วก็ทำมันอย่างสุดแรงสุดใจไม่ลังเล ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นแค่ผลพลอยได้จากสิ่งที่เขาทำ ความสุขของเขาเนี่ยอันนี้ผมเดานะความสุขของเขาเหล่านี้น่าจะเกิดขึ้นจาก การที่ได้ทำมันลงไปมากกว่าผลลัพธ์คือเป็นความสุขที่ได้ทำนะครับ อ๋อ ถึงตอนนี้ ใครยังอยู่กับผมบ้างวะเนี่ย <laughs> ยิ่งพูดยิ่งงงปะวะ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเว่นเวอร์พูดเรื่องหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เออนั่นแหละ สุดท้ายก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละเราอยากอะไร เราอยากจะทำอะไร อยากเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบไหน คนที่มองเห็นความอยากใหญ่ๆของตัวเองชัดเจนเนี่ยนะ มันจะง่ายต่อการตัดสินใจนะครับว่าเราควรจะทำอะไรหรือไม่ควรจะทำอะไรใช่ไหม ถ้าเราอยากเป็นนักออกแบบที่เก่งกาจเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจทำงานตั้งใจออกแบบ ถ้าจะเหนือไปกว่านั้นคือเราอาจจะต้องค้นหาวิธีการใหม่ๆการออกแบบใหม่ๆแต่ยังอยู่ภายใต้โจทย์ที่กำหนดอยู่ โอ้แค่คิดก็มันแล้วปะวะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องบีบคั้นตัวเองมากขนาดนั้นนะเราก็จะแบบมีความอยากเล็กๆไปสนุกสนานบ้างก็ได้แต่ก็ควบคุมมันนะครับ แล้วก็ไอการทดลองอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ย การตอบสนองความอยากของเราในขณะที่เราเรียนอยู่เนี่ยมันเป็นข้อดีของการเรียนในมหาวิทยาลัยนะคือมันมีช่องให้เราผิดพลาดได้ เราล้มไปบ้างก็ได้ถูกปะเราผิดก็ได้อะเราทดลองใหม่ๆเราเราไม่ได้คาดหวังกับผลลัพธ์มันมากมายขนาดนั้นอย่างมากก็แค่เสียคะแนนใช่ไหมอาจจะเสียใจนิดหน่อยเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์กันไปเนาะไม่ได้ถึงกับล้มละลายหรือว่าสร้างความเสียหาย เหมือนกับตอนที่เราประกอบอาชีพใช่ไหมล่ะครับ ในคณะวิชาออกแบบทั้งหลายเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราทดลองความอยากของเรานะครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมองเห็นโอกาสนั้นไหม แล้วใช้มันได้อย่างสาสมใจหรือเปล่าเท่านั้นเอง ทดลองไปเลยความอยากของตัวเองเนี่ยอยากอะไรก็ใส่มันไปใส่ไปในผลงานนะอย่าไปใส่หน้าคนอื่นเขานะไม่เกี่ยวนะ <laughs> อ๋อแล้วก็คนที่ยังหาความอยากของตัวเองไม่เจอเนี่ย เอาจริงก็ไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันกับในอดีตเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะผสมรวมกันปั่นปั่นรวมๆกันไปเราอาจจะเจอสิ่งที่เราอยากทำจริงๆในอนาคตก็ได้ คือเรามี skill มีความรู้ติดตัวอยู่แล้วเนี่ยเหมือนเราฟาร์มของไว้แล้วอะถึงเวลาจะเอาไปใช้มันก็แล้วแต่เราถูกป่าวว่าเราจะใช้ยังไง เราไม่จำเป็นต้องนำความรู้หรือประสบการณ์ที่เราเรียนเนี่ยไปใช้ตามวิธีการทั่วไปก็ได้ถูกปะถึงเวลาพอวันหนึ่งเรารู้แล้วว่าเราอยากทำอะไร เราก็นำความรู้นั้นน่ะนำสิ่งที่ฝึกฝนมาเนี่ยไปปรับใช้ได้ใช่ปะ ถ้าเรามีของดีในตัวมีความสามารถนะครับเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยเนาะ ยังไงเราก็มีทางไป แล้วถ้าใครรู้ว่าตัวเองยังไม่มีของดีในตัวเนี่ย จังหวะนี้แหละที่เราเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยฝึกซะเก็บมันเข้าไว้ในตัวซะเนาะ เหมือนผมอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่รู้หรอก เอาจริงผมก็จับพลัดจับผลูเหมือนกันอยู่ๆผมก็อยากจะมาเป็นอาจารย์ยูทูบเบอร์ cool ๆขึ้นมาอย่างเงี้ย <laughs> ผมก็ใช้ความรู้เดิมที่เรียนมานะครับผสมกับความรู้จาก YouTube นี่แหละเกิดเป็นช่องจารอู๋อยากสอนนี้ขึ้นมาเนาะไอ้ skill การทำไดอะแกรมตอนทำเลคเชอร์ผมเนี่ยก็คือ skill ที่ผมฝึกตอนที่ผมเรียนนี่แหละมันแตกต่างจากคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถอะไรเลยเนาะ พอเรารู้ว่าอยากทำอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ย เราก็ต้องไปเริ่มเรียนรู้ใหม่กว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการเนี่ยมันก็ใช้เวลามากขึ้นไปอีกนะครับหรือไม่ก็ต้องไปพึ่งพาคนอื่นพึ่งพาพ่อแม่พึ่งพาครอบครัวให้เขาแบกเราในอนาคตเนี้ย เป็นภาระคนอื่นอีกเนี้ยเราอยากจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนมาก เรียนผ่านๆไปเฉยๆเนี่ยเพราะว่ามีอย่างอื่นทำมากกว่าสนใจทำอย่างอื่นมีงานอดิเรกมากกว่าเนี่ยไม่ผิดอะไรนะครับแต่เราดูซิว่าสิ่งที่เราทำมาในอดีตสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรา มี skill อะไรบ้าง เราเก็บความรู้ความสามารถอะไรไว้กับตัวไว้บ้าง ซึ่งมันสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้เนาะ เราอาจจะเดินในแนวทางอื่นที่ไม่เหมือนกับในคณะที่เราเรียนมาอะไรแบบนี้ก็ไม่ไม่ผิดไม่ผิดอะไรนะครับเนาะ ก่อนจากกันไปเนี่ยฝากไว้นิดนึงมันมีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่แค่ความอยากเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการคงอยู่ของความอยากนั้นๆ ถ้าเรายังคงความอยากนั้นอยู่ได้เนี่ยเรายังมุ่งมั่นมุ่งหวังในสิ่งที่เราต้องการอยู่เนี่ย เหมือนครั้งแรกที่เราสมัครเข้ามาเรียนคณะสถาปัตย์นี่แหละหรือคณะอื่นๆก็ตามนะ ถ้าเรายังคงความอยากของเราไว้อยู่เนี่ยเรามั่นใจว่าเราจะไปทางเนี้ยเราเลือกแล้วเราตัดสินใจก้าวเดินด้วยตัวของเรา ไม่ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรก็ตาม จะโดนมรสุมพายุเข้าอะไรก็เหอะ เราจะผ่านไปได้ด้วยแน่นอนนะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ตามสไตล์ยูทูบเบอร์ด้วยนะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกัน สวัสดี